เออแล้วคือมอมึงนี่มันมีให้แบบมีสอนปราบผีจริงวะ มันคือปราบผีใช่ไหมไม่รับมือคือปราบแบบปราบโชว์
วิชาปราบวิชาปราบผีเลยเว้ย
ไอ้เหี้ยแล้วคือมันมีแบบจับผีมาเปิดโชว์แบบในแฮร์รี่พอตเตอร์ปะวิชาป้องกันตัวจากศาสตร์มืดอะแม่งสาบใส่มึงใช้แบบผีเขมรเล่นงานมึงโชว์คาห้องอะไรเงี้ยแล้วให้มึงแบบว่าป้องกันกลับอะไรเงี้ยนะมีปะ
มันมีสอนแต่วิธีรับมืออะ
ใช่เหรออ๋อคือมันก็เป็นป้องกันเฉยๆใช่ไหม
เออ
อ๋อไอ้ยี่กูมันน่าจะมีไล่อยู่นะแบบว่านักศึกษาเข้าหอในไปเจอผีหลอกอะไรเงี้ยตึกนี้
ที่มันมีสอนมันมีบางอันที่แบบเป็นเขาเอาคาถามาโชว์เลยนะเว้ยแบบแล้วก็ท่องให้ฟังอ่ะแม่งเหมือนกับกูดูก้านกล้วยอ่ะโอกาเด
คือกูคิดในหัวอย่างงี้เว้ยที่มึงบอกว่าเขาแบบสอนปราบสอนเฮียอะไรเงี้ยมึงเคยดูแฮร์รี่พอตเตอร์ป่ะไอตอนที่มันสู้กับผู้คุมวิญญาณอะ Expecto Patronum เลยกูอะ คือภาพในหัวกูคือไอปัดใส่ชุดยาวๆแล้วก็ถือไม้กระทาแล้วก็ Expecto Patronum อะเสกแบบผู้พิทักษ์ออกมา
ว่าเหมือนกันละไอ้เหี้ย มาไล่ประเภทผีเหมือนกูอยู่ในจูจูตสึไคเซ็น
คือมีเขียนแบบ Phasmophobia เลยคือแบบว่า
ไม่เขียนเลยไม่เขียนประเภทผีเลยเว้ยผีอันตรายต่ำ
มัน มี
อันตรายสูงอันตรายกลางอย่างเงี้ย
ไอ้เฮียนี่ปะวะมันเหมือนคัมภีร์มังกรใน How to Train Your Dragon อะ อันตรายเป็นอย่างยิ่งเจอให้ข้า
เป็นอันตรายอย่างยิ่ง พบให้ข้า
เออเออใช่ใช่อย่างนั้นเลยเว้ยแล้วแบบไอ้ที่มันมีแบบอาจารย์ก็เปิดสไลด์สุดท้ายอะเปิดสไลด์สุดท้ายอะเป็นสไลด์แบบผีที่อันตรายที่สุดแล้วก็เป็นหน้าจอสีแดงอะ
แล้วมันโผล่มันเป็นตัวอะไรเป็นผีอะไร
ก็ผีท่องกลมกับผีตายโหง
เชี่ยใช่เหรอวะ
สองอันนี้โหดสุดเลยเพราะว่าความผีอะเขาบอกว่าสเกลพลังผีอะเขาพูดเรื่องสเกลพลังผีเลยด้วย
เชี่ย
จัด tier list เหรอไอ้เหี้ย
เออ
เออไอ้เหี้ยเป็นความเฮี้ยนอะจะมันคือพลังความเฮี้ยนอะเขาบอกว่าผีที่แบบยิ่งตายยิ่งตายแบบตายตายแบบโหดร้ายมากเท่าไหร่ยิ่งแข็งแกร่งเว้ยแล้วก็บอกว่ามี
ไอ พอแล้วพอแล้ว
วิธีป้องผีมีวิธีป้องกันผีก็คือมึงเลี้ยงโปเกมอนเลยก็คือมีผีบ้านผีเรือนอะ
คือกูเลี้ยงต้องคือกูต้องเลี้ยงโปเกมอนกันด้วย
เขาเล่าให้กูฟังว่าแบบไอ้เหี้ยแบบผีเนี่ยจะสู้กันแบบเหมือน Stand เลยเว้ย
ฮะ
ผีอะแบบ
ไอ้มันคือมึงสู้ไอ้มันคือผีสู้กันแบบ Stand เลย
เออแบบผีถ้าสมมติมึงโดนผีแบบกำลังจะโดนผีอำอ่ะผีนี่จะออกมาจากร่างมึงเลยเว้ยแล้วก็จับบีบคออะ
คือ เออ เอ้ยใช่เหรอไอ้คือ
เออ
กูจกกระเป๋ายืนงี้เลยและไอ้ปัดเลี้ยงเหมือนกันแล้วกูเป็นหมอผีอีกฝั่งนึงคือจกกระเป๋าอย่างงี้เลยปัด
รู้เปล่าไอ้เหี้ย
นายก็มีเหมือนกันอย่างนั้นสินะอย่างเงี้ยแล้วก็ยืนต่อยกันโอ้โห คือแต่คนอื่นไม่เห็น คนอื่นไม่เห็นมึงสองคนยืนคือยืนแอคท่ากันอยู่แต่ผีสู้กันคือแบบกูไก่ปัดแบบยืนเป็นคนบ้าแล้วคือตำรวจแม่งยืนอยู่ฝั่งขวาไงมองอยู่เฮ้ยน้องน้องทำอะไรอะแต่กูไก่ปัดคือแบบในคือกำลังเห็นว่าโอ้โหผีอะไรอย่างงี้เลยคือมันจะเป็นอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่คนไม่เห็น ใช่ใช่เขาบอกอย่างนี้กันเลยเว้ย